ค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Jammy Channel นะคะเราเปลี่ยนชื่อ Channel ใหม่นะ เพราะว่าเพิ่งรู้วิธีเปลี่ยนชื่อ Channel ก็เลยลองเปลี่ยน แต่ว่าตอนแรกจะให้ทุกคนช่วยตั้งชื่อ Channel นะ แต่ว่าเราไม่ว่างลงคลิป ก็เลยตั้งชื่อเองเลย หรือใครคิดว่าชื่อนี้ไม่โอเคก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อยากให้เราตั้งชื่อ Channel ว่าอะไร ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า ไปเลย ตอนสวยขึ้นก็มั่นใจขึ้น การแปลงโฉมขั้นแรกเสร็จแล้ว ดูเหมือนแก้มจะชอบมากด้วย พี่หวานเตรียมขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ สวยมากเลยแก้ม เอาล่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สอง นอนลงสิจ๊ะ ยาก ออก ผิวหน้าคือสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญที่สุด ต้องดูสดใสและมีสุขภาพดี แก้มล้างหน้าไม่ค่อยสะอาด ทำให้มีเซลล์ผิวที่ตายแล้วสะสมอยู่ ส่งผลให้หน้าหมองคล้ำ เซลล์ผิวที่ตายแล้ว ผิวหน้า การกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกทำให้หน้าสดใสขึ้น มารู้จักผลิตภัณฑ์เช็ดเครื่องสำอางกัน Cleansing Oil ใช้ลบเครื่องสำอางและช่วยกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ล้างออกได้ด้วยน้ำ Cleansing Cream ใช้ลบเครื่องสำอางที่ติดทน โดยทาครีมที่หน้าแล้วนวดก่อนเช็ดออกด้วยทิชชู่ Cleansing Water ใช้ลบเครื่องสำอางสำหรับสาวที่แต่งหน้าอ่อนๆ เวลาใช้ Cleansing Oil ต้องล้างมือให้สะอาดแล้วกดปริมาณพอดี แต้มลงบนหน้าแล้วนวดโดยไม่ต้องล้างหน้าก่อน หลังจากนั้นค่อยล้างออก ควรใช้โฟมล้างหน้าแบบสครับบ้าง เพื่อขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก ควรเลี่ยงสครับแบบเม็ดบีบ เพราะผิวเด็กยังอ่อนอยู่ และต้องทดสอบที่ข้อมือก่อนว่าแพ้หรือเปล่า ตามด้วยโทนเนอร์และโลชั่นให้ความชุ่มชื้น เวลาทาโลชั่นให้ตบเบาๆ เพื่อให้ผิวหน้าดูดซึมได้ดีขึ้น จบขั้นตอนรู้สึกดีจังเลย อย่างกับคนละคนเลย แค่เปลี่ยนทรงผมกับถอดแว่น แก้มก็สวยขึ้นเยอะเลย ไม่หรอกน่า ความจริงฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน อะ อย่าเอามือไปจับหน้าสิจ๊ะ เดี๋ยวสิวขึ้นนะ เรามาลุยขั้นตอนที่3กันดีกว่า แก้มเป็นคนตัวสูง ถ้าใส่ชุดสีทึบๆจะดูเป็นผู้ใหญ่ เราจะเปลี่ยนแก้มเป็นสาวน่ารักด้วยจัมป์สูท โอ้โห หนูไม่เคยใส่ชุดแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ได้ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามมาก มาช่วยแก้มจึงเปลี่ยนไปมาก วันต่อมาทันทีที่แก้มมาถึงโรงเรียน ว้าว นั่นใช่แก้มหรือเปล่าน่ะ เปลี่ยนไปมากเลย มีนักเรียนชายห้องอื่นมาที่ห้องเราจนวุ่นวายไปหมด แก้มคนใหม่ สวยใช่ไหมล่ะ ไม่น่าเชื่อว่าแก้มจะสวยได้ขนาดนี้ ผ้าคลุมผมตามแฟชั่น อย่ามองแบบนั้นสิ ฉันเขินนะ คอนแทคเลนส์จัมป์สูทสีสดใส ถึงแก้มจะรู้สึกเขิน แต่ก็พอใจกับโฉมใหม่ของตนเอง เธอดูดีมากเลยแก้ม ไม่คิดว่าเธอจะสวยขนาดนี้ ในที่สุดคนที่ทำให้แก้มเปลี่ยนตัวเองก็มาถึง ครืด โอ๊ะ ปิ้ง ชิน สวัสดีจ้ะ ตึกตัก วันนี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธอดูไม่เหมือนผู้ชายแล้วนี่ จะไปถ่ายแบบหรือไง ถึงได้เปลี่ยนไปซะขนาดนี้ เห็นหมอนี่แล้วหงุดหงิดชะมัด ชมว่าสวยมันยากนักหรือไง คิกคิก ถ่ายแบบก็เท่ากับชมว่าเราสวยนะสิ ตึกตักตึกตัก แก้มคงจะชอบประโยคนั้นของชินเข้าแล้ว และมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น ถ่ายรูปด้วยกันนะแก้ม โอเคจ้า เอาเลย ทำให้นึกถึงคำพูดของพี่แยมว่า ถ้าสวยขึ้น ความมั่นใจก็เพิ่มขึ้น สูตรมาร์กหน้าแบบง่ายๆ มาร์กไข่แดง วัตถุดิบ ไข่แดง 1 ฟอง น้ำผึ้ง 1/2 ช้อนชา แป้งสาลี ผสมวัตถุดิบเข้าด้วยกันจนข้นแล้วทาทั่วหน้า มาร์กวิตามิน วัตถุดิบ ผงวิตามิน นมสด ผสมวัตถุดิบเข้าด้วยกัน แล้วชุบด้วยสำลี นำมาแปะทั่วหน้า มาร์กชาเขียว วัตถุดิบ ผงชาเขียว แตงกวา โยเกิร์ตรสธรรมชาติ ผสมวัตถุดิบเข้าด้วยกัน แล้วทาทั่วหน้า จบไปแล้วนะคะกับไม่ยากถ้าอยากน่ารัก EP 13 นะคะ ก็ใครที่ดูจบแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย